สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านป้าอ้วนนะคะ
อุ๊ยอุ๊ย
สามแยกพีแลนด์ค่ะ
อุ๊ยว่าง
วันนี้ก็จะพามาดูตำส้มตำนะคะตำส้มตำ
ว่างจังเลยค่ะ นั่งรอก่อนนะคะกะเพราหมูไข่ดาว
<laughs> อันนี้เขาเรียกตำอะไรคะ
อันนี้ตำป่าค่ะ
ตำป่านะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะ
มีหลายๆอย่างค่ะ แต่วันนี้ของมีน้อย
ไม่เป็นไรใส่อะไรบ้าง
เป๊กกินผักอันนี้ไหมอ่ะ โอ้ย
อ๋อ ก็จะมี
อ่า
เมล็ด
เมล็ด
อ่ะเมล็ดอะไรอะ
อันนี้เมล็ดกระถินค่ะ
เมล็ดกระถิน
มีหอยค่ะหอยก็หมดแล้วค่ะ
เมล็ดกระถินแล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ใส่หอย
ค่ะ แล้วก็มีทรีนยำค่ะ
อ่าแน่
ใส่ปลาร้าค่ะ
อุ๊ยแซ่บแซ่บปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตำป่าใช่ไหม
ค่ะ
ตำป่านะคะ
ตำป่าเครื่องไม่ครบค่ะวันนี้
ตำป่าเครื่องไม่ครบไม่เป็นไรค่ะ
ป่าเท่าที่มีค่ะ
<laughs> ที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ชื่อร้านป้าอ้วน อยู่ตรงสามแยกสามแยกพีแลนด์นะคะ ทางเข้าคณะทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
คนรุ่นใหม่ก็รู้จักพี่แลนนะคะ
เอ่อวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่สั่งอาหารเอ่อน่าจะได้โทรมาสั่งไว้ก่อนนะนะคะ
อ่า สเปคได้แล้วค่ะ ไปไหนแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะมีตำอีกครกหนึ่งนะคะ
ตำซั่วค่ะ
ตำซั่วอ่าก็จะมีใส่กระเทียม พริก
อันนี้ไม่ถ่ายได้ไหม
ไม่ถ่ายเหรออ่ะถ่ายหน้าคน
ไม่อ่ะ
ถ่ายหน้าคนทำก็ได้ โหลูกค้ามาเยอะเลยอ่ะ
ไปจากพิเชษหรือเปล่า
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รถอุดรธานี
ชลประทาน
อ๋อ แหม ปกติร้านนี้ก็คนจากข้างนอกเข้ามาทานเยอะนะคะ บางทีก็แทบไม่มีที่นั่งเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs>
น่าดีใจจังเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ อ๋อ ใส่ถั่ว เอ้ยใส่เมล็ดกระถินใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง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 
โอ้ย พูดผิดพูดถูก
เครื่องปรุงยังไม่ครบค่ะเครื่องปรุงยังไม่ครบค่ะ
ค่ะก็ใส่ผักต่างๆ ตามฤดูกาลนะคะ ใส่ตามชอบ
กะเพราหมูสับเสร็จแล้วเหรอ
จ้ารอสักครู่จ้ะ น้องเป๊กไปไหนอะ ไปซื้ออะไร เออใส่ปลาหมึกด้วย
อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ โอ้ย ยืนถ่ายรูปนี่ก็กลืนน้ำลายเอื้อกๆไปด้วยนะคะเนี่ย
ยื้อ
อันนี้เครื่องปรุงสำคัญนะคะ น้ำปลาร้าขาดไม่ได้นะคะ ดูสิคะ ปลาร้าเขาอ่ะมีเป็นกระปุกแบบนี้เลยนะคะ กระปุกใหญ่มาก แล้วก็ขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ แล้วก็ใส่ถุงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แม่ค้าฝากร้านหน่อยค่ะ
ฝากร้าน
พูดอะไรหน่อยก็ได้
พูดเลยนะคะ เชิญนะคะเชิญนะคะ
<laughs>
ยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> อ่า ร้านค้านี้นะคะ ก็ผ่านการอบรมเป็นผู้ประกอบการทำอาหารนะคะ แล้วก็ผู้สัมผัส
หกสิบ สเปค
อ่า ผู้สัมผัสอาหาร
สัมผัสถุงมือไม่ใส่นะคะ ถุงมือไม่ใส่นะคะ
<chuckles>
ไม่ผ่านทางนะคะ
อ่าของสสจ เรียบร้อยแล้วนะคะ
หมวกก็ไม่ หมวกก็ไม่ใส่แมสก็ไม่ใส่ถุงมือก็ไม่ใส่นะคะ
ไม่เป็นไร อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ
แป๊บนึงนะคะ กะเพราหมู